มาแล้วครับขบวนตอง5นะฮะ วันนี้ก็ได้ CSR 5108 นะฮะ ทำขบวนมานะครับวันนี้ ก็วันนี้ส่งหนองคายนะฮะส่ง อุดรนะฮะแล้วก็ส่งนนทพยอม3ที่นะฮะวันนี้ วันนี้ก็มาไม่ยาวเท่าไหร่นะฮะน่าจะ20บทตได้มั้ง ไปแล้วครับขบวนตอง5นะกกลก็เปิดบีบทักทายนะ